ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ ตกแบบปล่อยๆ อยู่ ตกบ่แฮง พ่อแม่พี่น้องค่ะ เฮาก็มาเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่คือทุ่งแสงตะวันค่ะ ของป้าตุ้ยกะปีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทุ่งแสงตะวันของป้าตุ้ยกะปีค่ะ ต้นข้าวพ่อแม่พี่น้อง ได้รับฝน ได้รับความชุ่มฉ่ำ ก็มีความรู้สึกว่าแบบสดชื่นขึ้นหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ตรงนี้เนาะ ใกล้ๆ อันบ้านป้าตุ้ยนี่ แบบต้นข้าวล้ม ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังต้นข้าวค่อยล้ม นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังต้นข้าวค่อยล้ม มันอาจสิแบบต้นสูงต้นหยังบ่ พ่อแม่พี่น้อง จั่งค่อยล้ม มันก็เป็นเด้พ่อแม่พี่น้อง แบบที่ว่าต้นมันสูง ต้นมันนั่น ต้นข้าวก็ล้มคือกัน พ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังไปเฮ็ดดอก พ่อแม่พี่น้อง น่ะ มันก็ล้ม ล้มเป็นบางบ่อนบางจุดค่ะ ทางพุ้นนั่น ล้มเป็นบางบ่อนบางจุด พ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าบ่ เสียงฟ้าเสียงฝนบ่ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่แถบนี้ใกล้ๆ รั้วบ้านของป้าตุ้ยนี่ล้มเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ ตรงนี้นี่ล้ม ล้มหลาย พ่อแม่พี่น้องค่ะ ล้มหลาย อาจสิเป็นแบบต้นข้าวมันสูงอะ พ่อแม่พี่น้อง มันสูง มันถืกลมถืกหยัง มันก็โอนเอนค่ะ โอนเอนแล้วก็เฮ็ดให้ต้นข้าวล้มก็ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้องสังเกตดูเด้อ นี่ฝนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ มองไปค่ะ นำทุ่งนานี่ก็สิเป็นขาวๆ มัวๆ ไปหมดเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขาวๆ มัวๆ ไปหมด พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ ขาวๆ มัวๆ ไปหมด พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อันนี้เป็นทุ่งแสงตะวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้มาเบิ่ง นี่เป็น อันนี้เป็นสวนของป้าตุ้ยกะปี พ่อแม่พี่น้อง นี่สวนของป้าตุ้ยกะปี เพิ่นก็ได้ฝน พ่อแม่พี่น้อง ได้ฝน ฝนก็ตกใส่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกใส่ โอ้ ต้นบักฮุ่ง พ่อใหญ่ดุงเจ้าเอาออกมาหมดเลย แต่อันต้นบักฮุ่งอะ เอาหน่วยออกมาหมดแล้ว โอ้ เหลือหน่วยหนึ่งค่ะ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นสวนของป้าตุ้ยกะปีค่ะ ต้นบักฮุ่งนั่น เอาหน่วยไปกินมื้อเช้าหน่วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง เอาหน่วยไปกินมื้อเช้าหน่วยหนึ่ง ก็เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง นี่ใบเบยก็มันถืกน้ำถืกหยัง แบบฝนตกใส่หลาย น้ำมันนั่นก็ เพิ่นก็บ่มักน้ำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่มักน้ำค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่
ไอติมมีหมก
ป้าตุ้ยกะปี เอาฟางมาใส่ พ่อแม่พี่น้อง เอาฟางมาใส่นี่ค่ะ ฝนตกลงมาใส่ ก็ให้ได้เป็นปุ๋ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็คือสวนผักของป้าตุ้ยกะปีเนาะค่ะ จ้ะ เพิ่นได้ฝนได้นั่น ค่ะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นว่าต้นหมากต้นไม้ ถืกฝนถืกนั่น เพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ดีอกดีใจ ห่าลางต้นก็บ่มักฝนหลาย พ่อแม่พี่น้อง บ่มักฝนหลาย ก็สิตุยก็มี พ่อแม่พี่น้องค่ะ ห่าลางต้นมักฝนหลาย ดีอกดีใจ ก็แตกดอกออกผลกันสนั่นหวั่นไหวเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดีอกดีใจ ออกดอกแตกผลสนั่นหวั่นไหวค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ ป้าตุ้ยก็มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ดอกว่าต้นหมากต้นไม้เพิ่นดีใจจั่งใด หาลางอันต้นก็ดีใจ หาลางต้นก็บ่ค่อยมักค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ